ในฐานะจักรพรรดินีผู้ทรงอิทธิพลของยุโรป การประสูติของพระราชนัดดามิใช่เพียงการเพิ่มจำนวนสมาชิกในราชวงศ์ธรรมดาธรรมดา จะตั้งชื่อให้ลูกว่าอะไรดี จอห์น ลูกสะใภ้ของฉันจำผิดแล้ว พระราชนัดดาของฉันมีพระนามว่าคอนสแตนติน คอนสแตนตินเป็นพระนามของจักรพรรดิไบแซนไทน์ เยคาเตรนาหวังว่าพระราชนัดดาองค์น้อย จะได้เป็นจักรพรรดิที่นั่นในอนาคต ส่วนอนาคตของรัสเซียจะตกเป็นของพระราชนัดดาองค์โต อเล็กซานเดอร์ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีตั้งชื่อพระราชนัดดาองค์น้อยแล้ว เยคาเตรนาก็ใช้ข้ออ้างว่าจะอบรมบ่มนิสัยให้เป็นจักรพรรดิจึงพาพระราชนัดดาทั้งสององค์ไปด้วยสะใภ้ที่อยู่ข้างๆเห็นดังนั้นก็เสียดาย นี่มันเกิดอะไรขึ้น หล่อนแย่งลูกของพวกเราไปอีกแล้ว ขณะนั้นเองพรก็หน้าตาบึ้งตึง สวมรองเท้าส้นสูงวิ่งพรวดเข้าไปในห้องของเยคาเตรนา เอาลูกชายฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ หลานชายของฉันจะต้องได้รับการดูแลที่ดีที่สุด ข้าจะควบคุมการศึกษาของอนาคตจักรพรรดิด้วยตัวเอง พรโกรธจัดเมื่อได้ยินเช่นนั้น ตะโกนว่าเขาคือผู้สืบทอดที่ถูกต้องตามกฎหมายของรัสเซีย อย่าลืมว่า คือคุณที่แย่งชิงบัลลังก์ของพ่อฉันปีเตอร์ที่3 ตอนนี้คุณยึดบัลลังก์และพรากอำนาจการปกครองของฉันไป พระราชินีควรจะปฏิบัติกับลูกชายของคุณแบบนี้เหรอ ปีเหล่านี้พรไม่เคยหยุดบ่นเลย เจลิน่าเบื่อหน่ายจริงๆ ก็เลยพูดความจริงออกมาเลย คุณไม่ใช่ลูกฉัน ปีเตอร์ที่3ก็ไม่ใช่พ่อของคุณ ฉันได้เห็นลูกหลังคลอดได้40 วัน เขาว่าเด็กนั้นอยู่ได้ไม่ถึงวันเดียว แล้วก็ถูกเปลี่ยนเป็นเด็กอีกคน ลองคิดดูให้ดีๆ นับตั้งแต่ที่พรรู้ว่าตัวเองอาจจะเป็นของปลอม เขาก็กระวนกระวายใจมาตลอด จึงสั่งให้ครูของตนไปที่ห้องเก็บเอกสารของราชวงศ์เพื่อค้นหาแฟ้มเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับตนตั้งแต่เกิดมา เขาต้องการพิสูจน์ความจริงของตัวตนด้วยตนเอง แต่หลังจากค้นคว้าอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยหลายวันหลายคืน เมื่อยืนยันแล้วว่าไม่มีเบาะแสใดๆที่น่าสงสัยเกี่ยวกับชาติกำเนิดของตน เขามองภาพเขียนของปีเตอร์ที่3บนผนัง แล้วก็เหลือบมองตัวเองในกระจก เขาเชื่อมั่นว่าตนคือบุตรชายของปีเตอร์ที่3ดังนั้นในวันรุ่งขึ้น เขาจึงไปหาเยคาเตรนาอีกครั้งด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม และบอกว่าเขาได้ตรวจสอบบันทึกประจำวันและจดหมายทั้งหมดของบรรพบุรุษฝ่ายยายที่ล่วงลับไปแล้วของเอลิซาเบธ แต่ไม่พบอะไรเกี่ยวกับตัวเอง แม้แต่คำพูดเดียวที่บอกว่าเขาไม่ใช่ลูกของปีเตอร์ที่3เจ้าต้องการใช้คำโกหกเพื่อแย่งชิงบัลลังก์ของข้าไปใช่ไหม พร เปโตรวิช แม้ว่าเจ้าจะต้องการปกครองก็ต้องเลือกเวลาที่เหมาะสม หรือว่าหลังจากที่เจ้าตายแล้ว เจ้าตั้งตารอวันนั้นนักหรือลูกของข้า ขอให้ท่านปลอดภัย พูดจบแล้วพรก็หันหลังเดินจากไป ขณะนั้นเองเยคาเตรนายิบขึ้นมาจากใต้เอกสาร จดหมายลับฉบับหนึ่งของอดีตจักรพรรดินี และเผาทำลายมันอย่างเด็ดเดี่ยว ไม่มีใครจะรู้ความจริงอีกแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับลูกชายเหมือนเดินบนเส้นด้าย พร้อมๆกับความรักกับโปติอมกินก็มีอุปสรรค เพราะโปติอมกินตั้งใจจะไปสร้างกองเรือทะเลดำไกลบ้าน มองดูโปติอมกินที่ตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว แคทเธอรีนก็ตั้งใจจะปล่อยนกน้อยทองคำตัวนี้ไป หลังจากนั้นโปติอมกินก็มาถึงสถานที่ที่ใฝ่ฝัน และไล่ตามความฝันกับเพื่อนร่วมรบ ตั้งแต่นั้นมาเขาและเยคาเตรนาจึงติดต่อกันได้แต่เพียงจดหมาย แลนสกีผู้ช่วยของโปเติมกินกลายเป็นคนส่งจดหมายให้ทั้งสอง ครั้งแรกที่พบกันใบหน้าที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนี้ ได้สร้างความประทับใจให้เยคาเตรนาอย่างลึกซึ้ง แต่การส่งจดหมายบ่อยครั้งในเวลาต่อมา สายตาที่เยคาเตรนามองเขาก็ค่อยๆ ไม่บริสุทธิ์อีกต่อไป แลนสกีผู้ช่วยของเจ้าชายโปเติมกินใช่แล้ว ข้าจำชื่อเจ้าได้ หัวเราะอะไรขนาดนั้น ฉันเก็บความดีใจไว้ไม่อยู่ ฉันตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นอะไร ชีวิตของคุณเพิ่งจะเริ่มต้น เยคาเตรนาให้ความหวังเขาอย่างเต็มที่ เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งสองคนดูเหมือนจะมีความเข้าใจกันในระดับหนึ่ง พวกเขาก็จะเผลอมองกันและกัน วันนี้เยคาเตรนาสั่งให้ลานสกีส่งจดหมายไปให้ข่านแห่งราชรัฐไครเมีย ข่านผู้นี้ชื่อชาฮินมีแนวโน้มเข้าข้างรัสเซีย แต่พี่ชายของเขามีแนวโน้มเข้าข้างตุรกี ในเวลานั้นทั้งรัสเซียและตุรกี ต่างก็ต้องการผนวกไครเมียเข้าเป็นของตน ดังนั้นทูฟานจึงตั้งใจส่งนางรำที่งดงามที่สุดให้กับชาฮิน แต่จุดประสงค์ที่แท้จริง ก็คือจะฆ่าชาฮินในขณะที่เขาไม่ทันระวังตัว เพราะอย่างนั้นพี่น้องของเขาก็จะยอมสวามิภักดิ์ต่อตุรกีโดยธรรมชาติ ตกเย็นแลนสกี้นั่งอยู่ข้างกองไฟ วาดภาพเหมือนของเยคาเตรนา แต่ในขณะที่เขายกหน้าขึ้น แต่กลับเห็นนางรำกำลังจะรัดคอชาฮีน ลานสกีเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งไปช่วย ด้วยความช่วยเหลือของลานสกี ทั้งสองจึงจับนางรำได้สำเร็จ หลังจากนั้นลานสกีก็กลับไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและรายงานเรื่องนี้ให้แคทเธอรีน แคทเธอรีนได้ฟังแล้วคิดว่า นี่เป็นโอกาสดีที่จะดึงชาฮินเข้ามาอยู่ฝ่ายเดียวกัน จึงสั่งให้เลขานุการเขียนจดหมายเชิญชาฮินไปเยือนรัสเซีย และชาฮินหลังจากถูกแทง ยิ่งไม่กล้าประมาทต่อคำเชิญของเยคาเตรนา แต่ในวันที่ชาฮินเข้าเฝ้าเยคาเตรนา ปอนผู้โชคร้ายกลับไม่พอใจที่ตัวเองนั่งไกลเกินไป จึงละทิ้งมารยาทลุกออกไปอย่างไม่พอใจ เพราะเขาคิดว่าด้วยฐานะของเขาควรจะนั่งแถวหน้าสุด แต่ในที่ประชุมไม่มีใครสนใจเขาเลย หลังจากการเจรจาอย่างเป็นมิตรของทั้งสองฝ่าย ชาฮินตัดสินใจพักอยู่ที่รัสเซียอีก 2-3 วัน ส่วนลันสกีที่ไม่มีอะไรทำเพื่อที่จะได้พบกับเยคาเตรีนา เขาเฝ้าอยู่หน้าห้องนอนของเยคาเตรีนาทุกวัน เหมือนกับคุณที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ ตอนที่ตามจีบแฟนสาวด้วยท่าทางหน้าด้านๆแบบนั้น ไอ้หนุ่มนี่มันรอพระองค์อยู่ทุกวันเลยนะเพคะ เยคาเตรนาได้ยินแล้วก็ไม่ตอบ เพียงแต่ริมฝีปากกระตุกขึ้นเป็นรอยยิ้มเล็กๆที่สังเกตได้ยาก และเธอก็ถูกความไร้เดียงสาบริสของเขาทัดใจจริงๆ จึงในวันนั้นนางได้เชิญ ลานสกีไปเยี่ยมหลานชายองค์น้อยอเล็กซานเดอร์ด้วยกัน แต่เยคาเตรนาไม่คาดคิดว่า เพียงแค่ตนเองไปแค่แป๊บเดียว ขณะกลับมาฉันได้ยินโดยบังเอิญที่พระราชนัดดาตรัสถามลานสกีว่า ท่านรักยายของข้ามากใช่หรือไม่ ใช่แล้วพะยะค่ะ ตลอดชีวิตของข้าข้าไม่เคยพบผู้หญิงที่สง่างาม งดงามเมตตาและศรัทธาเท่ากับพระนางเลย ขออภัยที่ตรงไปตรงมาเพก พระองค์เจ้า ข้าเต็มใจและทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ เพื่อได้พบพระนางทุกวัน คำพูดนี้ทำให้เยคาเตรนาหลงไหลทันที ราวกับว่ากลับไปสู่ช่วงเวลาที่ปรารถนาความรักอย่างแรงกล้าอีกครั้ง แล้วหลังจากวันนั้น ลานสกีก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก กลายเป็นชายในพระทัยของเยคาเตรนาคนใหม่ ไอ้นี่มันจนจังเลยนะ มีแค่กระเป๋าใบเดียวเอง แต่การเป็นชายในพระทัยของจักรพรรดินีจะแย่ได้ยังไงล่ะ เยคาเตรนาแต่งเขาให้เป็นแบบที่ตัวเองชอบ เพื่อให้เขาเป็นที่โดดเด่นที่สุดในวังนี้ และเพื่อพิสูจน์ว่าเธอยังคงมีเสน่ห์เหลือล้น เธอจะดึงปกเสื้อลงก่อนที่ลานสกีจะเข้ามา เผยให้เห็นไหล่ขาวเนียนสวยของเธอ แต่ลานสกีที่เพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งเป็นชายาของพระนางดูจะยังตื่นเต้นอยู่บ้าง พูดติดติดขัดขัดไม่รู้จะทำอะไรดี แต่ความรักที่มีต่อเยคาเตเรนานั้น ไม่ต้องสงสัยเลย ข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือเขาไม่รู้วิธีเล่นการเมือง แต่บรรดาชายาของแคทเธอรีน ต่างก็สร้างวีรกรรม อย่างเช่นออลอฟที่ออกรบสร้างวีรกรรมโด่งดัง หรืออย่างโปติอมกินที่สามารถบริหารบ้านเมืองได้อย่างเชี่ยวชาญ ดังนั้นแคทเธอรีนจึงตั้งใจจะให้เลขานุการของตนเอง ไปสอนความรู้ทางการเมืองอย่างมืออาชีพให้กับลานสกี ตั้งแต่นั้นมาลานสกีก็ทำได้แค่เพียงอยู่เป็นเพื่อนเยคาเตรีนา และก็เรียนรู้ความรู้ด้านต่างประเทศต่างๆ รวมถึงการวางแผนการรบ แต่การที่ให้ลานสกีที่ใช้แต่แรงกาย เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายขนาดนี้เขาก็รับไม่ไหวจริงๆ เลยล้มลงบนเตียงแล้วบ่นว่า กินยากลำบากเงินก็ยากจะได้มา คนรักก็ต้องปกปิดความยากจน อย่างไรก็ตามลานสกีที่เรียนมานานแล้ว ได้เข้าร่วมการประชุมใหญ่ของรัฐบาลเป็นครั้งแรก ผลลัพธ์ยังไม่น่าพอใจ เนื่องจากตุรกีละเมิดสนธิสัญญาสันติภาพซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อท้าทายขีดจำกัดของแคทเธอรีน แคทเธอรีนจึงในที่ประชุมใหญ่ ให้ลานสกี้แสดงความคิดเห็นของเขา แต่ลานสกี้ที่ไร้เดียงสากลับยึดมั่นในสนธิสัญญาสันติภาพ อย่าก่อสงครามง่ายๆ ควรเอาชนะด้วยคุณธรรม งั้นเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปเหรอ ทนให้พวกเติร์กโจมตีรถม้าของเราอยู่เรื่อยหรือ หรือรอให้พวกมันแทงข้างหลังเราดีกว่า การทูตไม่ใช่การแสดงความอ่อนแอ ลันสกี แคทเธอรีนมีมุมมองเดียวเสมอ ถ้าหากรัสเซียต้องการได้รับความเคารพจากประชาชนและต่างชาติ มันจำเป็นต้องเป็นอำนาจที่น่าเกรงขาม ดังนั้นนางจึงตัดสินใจจะไปจัดการกับพวกเติร์กอีกครั้ง ส่วนลันสกียังเด็กและอ่อนประสบการณ์เกินไป